สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอไอเทมที่ต้องมีติดตัวหรือ Must Have สำหรับช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ สำหรับสาวๆ เราเชื่อว่านอกจากกระเป๋าสตางค์แล้ว หลายๆคนก็คงพกอะไรหลายๆอย่างติดตัวไว้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยควรจะเตรียมอะไรบ้าง แล้วเหมือนกับของเพื่อนๆที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เรามีนะคะก็คือลิปบาล์ม เป็นของ EOS ค่ะ ฝารอบนอกตัวนี้เป็นลายด้วยนะ น่ารักมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวลิปก็จะมีส่วนผสมของนม มีวานิลาที่จะช่วยปกป้องริมฝีปากของเรา ที่สำคัญตัวนี้เป็นกลิ่นแบล็คเบอร์รี่ด้วย หอมมากเลยขอบอก ก็แนะนำนะคะตัวนี้ หรือใครที่มีลิปบาล์มที่มีตัวเองชอบอยู่แล้ว ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ พกติดตัวไว้ในช่วงหน้าหนาวนะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นโลชั่นทามือนะคะ ซึ่งแน่นอนเราคิดว่าเหมาะมากเลยกับอากาศเย็นๆ นอกจากนี้เราก็มีโลชั่นทาตัวด้วยนะคะ ส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว เราก็จะแห้งมากในช่วงหน้าหนาว ดังนั้นเราก็จะเลยใช้เป็นตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Warm Cinnamon Night กลิ่นหอมแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยทีเดียว ก็ถ้าใครเดินเจอก็แนะนำให้ใช้กันนะคะ ทั้งนี้บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ชอบกลิ่นก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย แต่เราก็มีขวดเก่าที่เราใช้ไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆกันนี้ เป็นมะพร้าวนะคะ คงไม่ต้องบอกถึงสรรพคุณของมะพร้าว เพราะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นอยู่แล้ว ตัวนี้เราได้มาเป็นของแถมจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตัวนี้เป็นแชมพูนะคะ ที่เหมาะกับผมแห้งหรือผมแตกปลาย เป็นตัวเลือกที่เลิศมากเลยทีเดียว ตัวนี้วิธีการใช้ก็จะ หมักทิ้งไว้ 2 นาทีนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวไว้ลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่ง ต่อไป เราก็มีทิชชู่นะคะ ต้องพกติดกระเป๋าไว้แน่นอน เพราะส่วนตัวเนี่ยจะหงุดหงิดมากเลยถ้าไม่มีทิชชู่ติดกระเป๋า เวลาจะใช้ทีไรหาไม่เจอทุกทีเลยประมาณนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ข้างๆกันสีแดงๆเห็นไหมเอ่ย เรามีหมวกไหมพรม ที่จะพกติดกระเป๋าเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใครจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะ เอาเป็นว่าให้เลือกให้เหมาะกับ หน้าหนาวนิดนึงแล้วกัน สำหรับสาวๆวัยรุ่นอาจจะชอบที่เป็นลวดลายหรือดีไซน์สวยกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มอายุมากแล้วขอเลือกอะไรที่อุ่นไว้ก่อนแล้วกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีผ้าพันคอถุงมือแล้วก็ถุงเท้าด้วยนะคะ ของพวกนี้อาจจะใส่ติดตัวกันอยู่แล้ว หรือว่าใครจะเตรียมไปเพิ่มก็ได้ เรื่องดีไซน์คงเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่เอาเป็นว่าเลือกกันตามใจชอบแล้วก็ตามกำลังทรัพย์เลยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ เราเชื่อว่าของที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้เหมาะแก่การจัดเตรียมไว้ในกระเป๋าสำหรับช่วงหน้าหนาวค่ะ ใครจะจัดตามนี้หรือว่าจะปรับบางชิ้นก็ได้นะ แต่เราเชื่อว่าของพวกนี้เหมาะกับเราเพราะว่าใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็หาได้ง่ายราคาก็ถูกน้ำหนักก็เบา โอเค แล้วเพื่อนๆล่ะคะจัดกระเป๋ากันแบบไหนกัน มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมเอ่ย หรือว่าอยากให้ใส่อะไรเพิ่มลงไปก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ รออ่านอยู่ค่ะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นแค่เพิ่มเติมนะคะ เราคิดว่าเราจะเตรียมอะไรร้อนๆเอาไว้ดื่มด้วยเนี่ย มันก็คงจะดีใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเรียงของนิดนึง ตัวนี้เผื่อเวลาเราเจ็บคอนะคะ ตรงนี้เป็นชาค่ะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโกโก้ร้อนหรือว่ากาแฟก็ได้ก็ว่ากันไปตามชอบเลย หรือใครที่ไม่อยากได้อะไรที่แฟนซีก็จะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยจะแนะนำน้ำเปล่าเพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้ว ดื่มน้ำเปล่าเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เจ็บคอได้นะ แต่ก็เป็นว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะมารีวิวของไว้ใช้ใน DIY ตัวอย่างแรกเนี่ยข้างๆนี้เรามีสมุดกระดาษแข็งนะคะ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวเรามีอยู่แล้ว เป็นกระดาษแข็งที่เก็บเอาไว้เป็นเล่มเลย อันนี้ส่วนตัวซื้อมาจากร้านหนังสือนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย ซึ่งจะเหมาะมากเลยกับหน้าหนาว นอกจากนี้เราก็ยังมีแบบอื่นๆนะคะ มีทั้งเป็นรูปดาว มีเป็นรูปเกล็ดหิมะ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในงานอื่นๆก็ได้นะ อาจจะนำไปตกแต่งห้องหรือทำ DIY Planner ตามที่เราสอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ หรือใครจะเอาไปทำการ์ดก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะ create ยังไง ต่อมาเดี๋ยวจะให้ดู อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเทปวาชิ เหมือนกันค่ะ เลือกลายให้เหมาะกับหน้าหนาวหน่อยนะ หรือจะเอาที่มีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีสติกเกอร์ที่ไว้ตกแต่งคริสต์มาสด้วยมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวหยิบให้ดู จะเป็นตัวนี้นะคะ มีหลายรูปทรงมาก มีเป็นดาว มีเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ มีเป็นสีทองเฉยๆก็มี สติกเกอร์นะคะ ก็เป็นอะไรที่สามารถนำไปตกแต่งห้องได้เหมือนกัน หาได้ง่ายแถมใช้งานได้ง่ายอีกด้วย ตัวนี้เราสะสมมาจากที่ใช้ในงาน DIY อื่นๆ แล้วก็แอบซื้อมาเพิ่มบ้างนิดหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น permanent marker ตัวนี้จะเป็นปากกาที่ลบไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นสีทองด้วย เก๋มากเลยจริงๆ ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งสีเงินแล้วก็สีทองเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวซื้อมาแค่สีทอง ตัวนี้ก็สามารถนำไปเขียนตกแต่งการ์ดได้ หรือจะนำไปเขียนเป็นข้อความบนแก้ว แล้วก็นำไปมอบให้กับใครสักคนนึงก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าปากกาตัวนี้เขียนแล้วจะลบไม่ออกนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะใช้พวกแอลกอฮอล์มาเช็ดก็จะออก แล้วก็จริงๆมีไอเดียอีกเยอะแยะเลยที่เราสามารถใช้ปากกานี้ทำได้นะคะ เอาเป็นว่าลองไป create กันดู ถัดมาตรงนี้เรายังมีดาวนะคะ ที่สามารถนำไปตกแต่งได้ ตัวนี้จะเป็นแบบที่สะท้อนแสงวิบวับด้วย เก๋ไก่สไลเดอร์มาก ตัวนี้ยังคิดไม่ออกว่าควรจะทำอะไรกับมันดี ถ้าใครที่คิดออกแล้วก็สามารถบอกกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองไปทำดู สวยงามมากเลย โอเค สิ่งสุดท้ายนะคะที่เราคิดว่าน่าจะมีก็คือเทียนค่ะ ตรงนี้ไม่ได้เตรียมเอาไว้ แต่ว่าเราคิดว่าเทียนก็คงจะเป็นอะไรที่เหมาะกับหน้าหนาวเหมือนกัน แล้วก็โรแมนติกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็รีวิวไปจนครบแล้วเนาะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ รออ่านอยู่นะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ